วัสดีครับพี่น้องผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับสวัสดีวันอังคารพี่น้องวันนี้ อากาศดีๆร่มๆครับอยู่สมุทรปราการ เจ้าลำเพิ่นนะครับ นกที่ผมเคยแบ่งไปเมื่อวันที่1สิงหาคมปี67ครับพี่น้องเดือนสิงหาปีไก่นี่ครับแบ่งไปอุบล ที่แรกเจ้าของมึงกะว่าสิแบ่งขึ้นมาแล้วครับสุดท้ายว่าบ่ได้แบ่งแล้วก็ก่อนปีใหม่นะครับผมถามแบ่งขึ้นนะครับ เพิ่นก็ว่าบ่ทันได้แบ่งมันเล่นอยู่ว่าซั่นว่าบัดนี้ ว่าโชคเสด็จกลับมาอยู่ร่วมกันครับพี่น้อง ก็เลยคุยกันนะครับเพิ่นแบ่งขึ้นมาให้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมครับเดินทางมาฮอดเดี๋ยวนี้ครับนี่ ลงจากรถเดี๋ยวนี้เลยครับในหอยอยู่นี่ เจ้าลำเพลินนะครับนกฝึกจากบ้านดอนบม จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องอยู่น้ำผมได้8แต้มครับ ยืนเจ้าของเก่าตอนอยู่ขอนแก่นมูโรได้แต้มนะครับเราก็ไปอุบลเพิ่นก็ว่าได้หลายแต้มอยู่ว่าซั่นว่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับผม เบิ่งตัวตนชัดๆครับพี่น้อง ครับนำขนยังดีอยู่ครับยังมนอยู่ขากะคือเก่าอยู่ นะครับขามนขาขาวโตมนกะถือว่า โอเคครับเดี๋ยว ให้ปรับสภาพได้นะครับ สิผ้าออกลาแต้ม สำหรับเจ้าลำเพิ่นเราพี่น้องอยากฟังเสียงนะครับเดี๋ยว ให้ปล่อยมันขันโยนกับอันเหียงให้ฟังครับ ครับคือพี่น้องได้ยินอยู่นั่นแหละพี่น้อง ครับครับโอเคครับ เก๋าบ่เก๋าลงจากรถมาเอาเลยครับเดินทางมาจากอุบล ครับ ก่อนนะเดี๋ยวออกลุงไห้ได้ครับนี่เดี๋ยวออกดูๆแล้วก็เขาท่าครับ กลับมาอยู่ร่วมกันแล้วเจ้าลำเพิ่นนะครับมาเป็น นกลักไห่นะครับตอนนี้มีนกต่อ2ต่อ3กับเจ้าดอกจันที่เพิ่งเอามาแล้วก็นกฝึกตัวหนึ่งครับเจ้าซีสวัสดิ์ แล้วกลับห้องเมื่อแรงจังวากันพี่น้อง เอาหายไปนี่ต้องเรียนก่อนครับผมเข้าไปใกล้ๆใกล้อัน พันไข่นี่แหละ ไปปรับสภาพได้ก่อน หน้าหอนหอกแล้วครับผมเจ้า ลำเพลินนะครับ นก ฝึกนะอยู่ตรงผมเป็นนกฝึกมีเฉลย8แต้ม แบ่งไปอุบลนะครับแล้วก็นี่นะแบ่งกลับมาแล้วพี่น้อง เจ้าปีใหม่ครับกำลังคึกเลย หลังจากพาไปไสโยกกลับมา บ่ท่านทายขนนะครับยังต่อได้อยู่สิพาไปอีกจักเทือสองเทืออยู่ครับก่อนสิ ทายขนก็ได้ นกตัวนี้ไอเต้นะครับบ้านดอนบมเพิ่นต่อได้ครับต่อได้แถวบ้านเพิ่นละ ว่ามันงามตัวใหญ่ว่าซั่นว่าบัดนี้ มันขันดีนะครับ เพิ่นเลยเอาไปให้ปลาเขียวตอนนั้นปลาเขียวบ่มีนกต่อ เพิ่นก็จากไปแล้วล่ะครับปลาเขียวก็ได้ ปลาเขียวบ่มีนกต่อเพิ่นเลยเอาไปฝึกครับฝึกได้บ่ทันโดนนะครับพอดี ผมเอาบักจรวด F16 นะครับขึ้นไปให้เพิ่น นกดินครับเพิ่นเลยให้ตัวนี้มาเล่นพี่น้อง ผมไปแบ่ง จากไอเตมาเนี่ยครับครบปีหนึ่งพอดีวันที่27กุมภาพันธ์ครับพี่น้อง ครับวันที่27กุมภาพันธ์แล้วก็มาอยู่นำผมผมก็เอาออกฝึก อยู่โรงเรียนแน่ไปฝึกอยู่ปาจีนแน่หรอกฝึกอยู่นี่แน่ได้เฉลย8แต้มนะครับแล้วก็วันที่1สิงหาแบ่งไปอุบลพี่น้องก็กลับมานี่ครับนี่ กลับมาอยู่นำผมอีกรอบหนึ่งครับ เจ้าลำเพิ่นอยู่น้ำปลาเขียวบุรุว่าได้เฉลยบ่นะพี่น้องแต่ว่าไปอุบล ผู้เพิ่นเอาไปเพิ่นก็ว่าได้เฉลยหลายตัวแล้วนะครับ พี่น้องผมก็ค่อยๆฝึกไปแล้วพี่น้องถ้าจะได้ ขึ้นสภาพตะกี้เป็นนกคัดอ่างหนุนอ่างเลยครับแต่ตอนนี้บ่รู้สิจังได เป็นนกสองกุ๊กหอยพี่น้องตั้งแต่กันยกแต่ว่าสองกุ๊กหอยหลายครับหลายก็กุ๊กเดียว เป็นนกโตพุ่มยาวปีกใหญ่ ครับเสียงใสๆ จดอีกรอบหนึ่งก็ได้พี่น้อง อ่างนะครับ พอดีอ่างมาแท่นเจ้านำขบวนนะครับ เนาะพอหอมปากหอมคอพี่น้อง จดไลค์ก็บ่ดีคำนกก็ได้ เจ้าศรีสวัสดิ์ครับพี่น้องนกจากพี่หมูนะครับ อายุกงเลี้ยงตั้งแต่ปี61คนว่า ไปเฉลยหาตัวนะครับออก3เทือ ไปไสโยกนำกันได้แต้มหนึ่งครับพี่น้องมันนั้นแต้มเฉลยก็อยู่น้ำผมนี่แหละครับ ผมสีท้ายท้องนะครับนี่เอา ไม้ดูกใสนะครับกระบอกน้ำซ้ำนี้นะครับใส่ ซ้ำนี้พ่อ นี่พี่น้องวิธี แซ่ไว้นี่แหละครับ นี่เริ่มแซ่มือนี้นะครับนับมืออื่นมือแรก1 2 3แล้วครับมือที่3ก็เทน้ำถิ่มนะครับ สังเกตขี่มันนำ อันนี้เจ้าดอกจันนะครับผมนกต่อบอพลอย เริ่มนิ่งแล้วครับเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าของแล้วล่ะ แซ่ไม่กระดูกใส2ท่อนขึ้นกันครับพี่น้องแซ่พร้อมกันนะครับท้ายพร้อมกันเลย เจ้า ดอกจานครับผม นกต่อ บ่อพลอยกาญจนบุรีกำลังทายขนครับสถานะทายขนพี่น้อง เบิ่งขนหลดลน เจ้าลำเพิ่นกับสีท่าอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ผมให้กินไบโอไปก่อนเพราะว่าเพิ่งเดินทางมาฮอด ประมาณ 11 โมงครับเดินทางมาฮอดมื้อเช้านี้จากอุบล ลงมาก็คือไปน้องเห็นต้นคลิปแล้วครับตอนอยู่โรงเรียน เจ้าสำอางนะครับตอนนี้บ่ทันทายขนดอกพี่น้องนะครับนี่ เบิ่งพื้นโคงกับหูนี่ นะครับก็ล้นธรรมดาแต่ว่า บ่ทันถึงขั้นว่าสิล้นหลายนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็สิเอาออกเคาะสนิมคือเก่าพี่น้อง นกตัวหลักนะครับจากขอนแก่นตอนนี้มีนกขอนแก่น2ตัวครับ คือเจ้าสำอางนะครับจากเมืองเก่าแล้วก็ เจ้า ลำเพิ่นนะครับ จากบ้านดอนบม ครับอันนี้เป็นนกเฉลยนะครับนี่ เฉลยสีสวัสดิ์เฉลยบ้องตีแล้วก็ เฉลย ฮุบพริกนะครับแล้วก็เฉลยบอพ้อยทั้งหมด FC เอามาให้ตัวบอพ้อย2ตัวนะครับพี่หมูให้ตัวหนึ่งที่ไส้โยกแล้วก็แบ่งน้ำพีเคมานะหาตัวพี่น้อง ซุ่มตัดหางเนี่ยครับคือซุ่มบอพ้อยนะครับอันนี้ผมเสียวเมื่อบานกำลังทายใหม่กระดูกไซคือกันครับนี่พี่น้องสังเกตขี่เลย นี่ครับ นี่ เป็นจังซี่แล้วครับนี่ท้ายท้อง เห็นไหมครับ นี่ ขันมีออกหมดครับขี่กระตือกไม่อยู่หรอกนะครับพยาธิ ผมแซ่ให้กินตั้งเมื่อวานนี่ครับนี่ชุดนี้ มานี่มือแรกนะครับมืออื่นมือที่2หรอกอะมือที่3เลิกเรียนมากก็จะมาเทถิ่มครับพร้อมเอากงลงไปเทพร้อมครับนี่ ผมให้กินไบโอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เฉลยมีแต่ตัวงามเลยครับพี่เคมันคัดอย่างดีเขานั่งเฝ้า ขันเรามากี่ดีเราเสียนางเพี้ยนเอาครับพี่เค ย่อมใจแล้วพวกกันละผมมันบ่ค่อยเพี้ยนออกปานนั้น ครับ แบ่งเพิ่นมาพ่อได้ขาหัวอาหารพี่น้องผมเสียวเมื่อบานนะครับนี่ เอาไปช่ำไว้บาน นี่เจ้าศรีสวัสดิ์ครับออกฝึก3เทือมีเฉลยหาแต้ม นอกจากพี่หมูครับไอพี่นันทนาการอันนี้เพิ่นให้ฟรีครับนี่บ่ได้แบ่งมาจากบาทดอกเพิ่นให้ฟรี เพิ่นว่าไปเมืองการดูว่าซั่น อยากให้ไปปั่นล่องเมืองเป็นนกเพิ่นต่อมาได้ตั้งแต่ปี61ครับ เป็นนกคู่หนาผมก็ได้ฟังเสียงแล้วนะมืออยู่ไส้โยกนำกันเพิ่นถามเรานกมันนกป่าที่แรกถามไปถามมาเป็นนกต่อ ครับนกศรีสวัสดิ์ตัวบ่ใหญ่เด้ครับนกศรีสวัสดิ์ตัวน้อยๆตัวบ่ใหญ่ดอกครับ ครับเจ้าดอกจานก็ขอเวลาจักหน่อย ในการปรับสภาพครับพี่น้องครับ ตื่นอยู่ละมาใหม่ๆธรรมดา นกป่านะครับบ่แม่นนกต่อเนาะมันก็นกป่าบ่แม่นนกลูกผสมบ่ผิดก็ตื่นแน่ธรรมดาครับบ่ว่าแตัวนกต่อนกฝึกเด้อครับพี่น้องคันมาอยู่นำ เปลี่ยนเจ้าของใหม่ไปนี่มันก็ธรรมดา อยู่นำเพิ่นหลายปีแล้วครับพีเค ลังพะเนียดนะครับพอดีไปงานแข่งแหละเห็นว่ามันงามนะครับก็เลยสั่งเพิ่นมา จากพี่ เสรีชนตอเกี่ยวคอนนะครับเสรีชนตอเกี่ยวคอนชลบุรีพี่น้องศรีราชา3 อัน 100ครับแถมอันนึงเป็น4 อัน นี่150 บาทครับรวมส่งนี่ ผมอาจจะมาใส่พะเนียดนี่พี่น้องใส่พะเนียดไม้แก่นขาม ครับใส่เถนน้ำพร้อม แล้วมาแรงสิขึ้นมามัดครับผม พอให้นกมีหม่องเหยียบหม่องง่อยแน่สินี่ ครับพะเนียดดีอยู่ครับ3 อัน 100แหละครับราคาเพิ่นขายแต่บ่รวมส่ง คัน4 อันก็150ครับ เฮ็ดบ่เป็นก็บ่แพงพี่น้องแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดอยู่ครับตะกี้ เพิ่นเฮ็ดไปทนกมันเมียบ ตอนนี้ดินเอียดยังมีอยู่นะครับเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เหลือบ่หลายแล้วครับนี่ อันนี้ก็ ขายไปหลายเติบแล้วครับผม โทรมาได้ครับ ไม้กระดูกใสก็เหลืออยู่ประมาณ บ่น่าสิเกิน40ท่อนครับผม ครับเหลือส่ำนี้แหละครับจาก2ลัง ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับที่ให้การสนับสนุนไม้กระดูกใส ยาไทยพยาธินกเขาที่พี่น้องเห็นที่ผมทายบ่หันแล้วครับ นกเจ้าของก็กินครับบ่แม่นว่า เอามาขายอย่างเดียวเด้ครับแต่ว่าหมู่นี้อั่น พาไปแต่ใส่ครับนี่ไปแต่แถมให้ลูกค้านำล่ะครับ แถมให้ FC เจ้าของก็เอาหมู่นี้ล่ะไปให้กินก็ได้ หมู่บ่ค่อยงามปานใดนะ <laughs> แต่ก็เป็นยาคือเอาครับ เอาประมาณนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเมื่อใด ว่างๆก็สิเอาเจ้าลำเพิ่นนะครับออกเคาะสนิม ทายทองเรียบร้อยก่อน สิเป็นอาทิตย์หน้าบ่ล่ะครับนกมันเพลียอยู่มันเดินทางเนาะพี่น้องกินไบโอไปก่อน ครับ วันเสาร์อาทิตย์บ่รู้ว่าสิไปหมายทางใดดอกครับคันเที่ยไปก็ จังติดตามคลิปนำกันฝากติดตามช่องนี้ด้วยครับเด้อ ช่องเซียงบีนกเขาใหญ่แล้วก็ Facebook นะครับจักรมนตรีเซียงบีชนะพันธ์ เพจเซียงบีนกเขาใหญ่ครับผมโทรศัพท์ 088 741 3944 088 741 3944 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ